คาถามหาจากักรพรรดิช่วยเสริมบุญบารมีเสริมสิริมงคลเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นดีทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความสุขความสำเร็จและสมหวังในเรื่องต่างๆถ้าหากท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมแล้วให้ตั้งจิตรละลึกถึงพระพุทธรูปทรงเครื่องพระมหาจากักรพรรดิพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของคาถาแล้วกล่าวบทสวดมนต์ดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ท้าที่โยหังวันทามิสัพพโสภูตตาธรรมะสังฆะูเสมิญาโมภูธายะราพุทธาไตรรัตนายานมานีนคารัตสีสาหาสุตัมมาพุทโตธรรมโมสังโฆยาถาภุตโมนะ โุทาบูชาธรรมะโมชาสังฆาโมชาอาภีธานังวรังกันธังสีวริตามหาเถรังอาหังวันธานิทุรโตอาหังวันธานิอาทิโลอาหังวันธานิสกพสโซ พุทธธามโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังธันมธรรสีวะริตามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหัา พุทธะธรรมะสังฆาปุชฌิมิณโมพุทธายะณพุทธะไตรัตนะยานณนิโนภะระสีสะหาสุตัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทธโมระ พุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาอาทิตานังวรังกันธังสีวะริตามาเถรังอาหังวันธานิตุระโตอาหังวันธานิอาทิโยอาหังวันธานิปัสโสพุทธาธรรมะสังฆาบูเชนี นะโมพุทธายะพระพุทธายัตนะยานนิเนภารัตสีสาหาสสุตัมนาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะโอทาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาทิธานวรังคันธัง สีวะเิียวามาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาติโตอาหังวันทามิปปัสโซโอธาตมนาสังฆปุเชนิญะโมโุทายาราโอทารัตนาญาณมะนีโนภารต สีสะหาสุตังนาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะโคถาบาูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาติทานังวรังทันทังสีวะริธรรมะเถรังอาหังวันทามิตุระโต อาหังวันทานิอาทิโยอาหังวันทานิอาตัสโสภุตตาธรรมะสังฆภูเซนิญาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมานีนภรัตสีสะหาสุตัมมาพุทโธธรรมโมสังโฆยยตา พุทโมนะโอทาบูชาธรรมนะโมชาสังฆาโมชาอาจีาธ,ธานังวารังทันธังสีวลีธรรมะเถรังอาหันทามิทุระโตอาหันทามิอาตุโยอาหันทามิอาพุโส พุทธะามาสังฆาุเชนิญาโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายานมานีนภาลสีสาตัสุขามาพุทธธรรมโมสังโฆยากาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชา อาติทานังวาลังทานังสีวลิตธรรมะเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาทิโตอาหังวันธามิสัพพโซโอชะธรรมะสังฆะาุเชนินาโมโุทายะ ราพุทธไตรตัะยามานีนปรัตสีสาหัสสุทัมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาภูตโมนะพุทธาภูชาธรรมะบูชาสังฆะภูชา มสาพาสูโธตามะสังฆาอุเทมิสัพเพโหตัสัพเทธรรมะสัพเพสังฆาอาลัพปตาปเจกานันจายังพลังอาลาหันตานันจเเอเจ So สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปาลัพปตาปเจกานัญเจยังพลังปาลัหันตานัญจเอเจนาระขังปันธานิสัพพสุสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา อาลับปัตตาปจเจกานันเจยังพลังอาลหลานตานัญจะเอเจนารักขังปันธานิสาภะสสพุทธังอาธิฐามิธรรมอาธิฐามิสางฆังอาธิฐามิข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศล ที่เกิดจากการสวดคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระบรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบันพระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระโพธิสัตว์พระโสดาบัน เพื่อโมทนาพระคุณความดีของพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะหลวงปูด่ดูหลวงตามมาและพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ขออุทิศให้แด่พรมเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินทเทว,วดาประจําตัวของข้าพเจ้าทเทว,วดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้าดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยาม ท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินบนรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีเหล่าสรพพสัตว์เหล่าสัพสพวิญญาณทั้งหลายอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาใกล้ตัวคนใกล้ตัวสัตว์ใกล้ตัวโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนา และโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้ท่านให้อโหสิกรรมที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวงขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปหากท่านไม่สามารถมารับได้ขอเมตตาจากท่านเท้ายมราชแม่พระธรณีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้และขอเมตตาฝากบุญกุศลน,นี้ไว้กับท่านเมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วยขออน,นิสงผลบุญนี้จงเป็นพระปัจจัยให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขทำธุรกิจการค้าก็ขอให้มีผลกำไรดีประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆ ขอให้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่และขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆนับตัง้ตงแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินสาธุสาธุสาธุ